สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูคลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาชาวราศีธนูประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ในส่วนของชาวราศีธนูค่ะ ช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน ในส่วนนี้ย้ำเสมอค่ะว่าตัวโบเองไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีภาษาในการเรียบเรียงในการอ่านไพ่อาจจะไม่ได้สละสลวยมากนัก ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และใดๆแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปกันไว้ด้วยเนาะก็เปิดคลิปมาด้วยเสียงนกเสียง <laughs> น่าสดใสกันเลยทีเดียวนะคะสดใสเหมือนเนี่ยแหละผู้อ่านไพ่เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นโบเชื่อว่าวันนี้เนาะ energy ดีๆนะโบว่ามันอาจจะต้องเกิดขึ้นนะกับชาวราศีธนูพอสมควรนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนาะก็ขออภัยที่คลิปมาช้านะคะนะก็บังเอิญว่าเห็นคอมเมนต์ใต้วิดีโออ่ะใต้คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะที่โบอัปเดตเดือนอะไรอ่ะราศีมังกรปะบอกว่าทำราศีธนูให้หน่อยครับรอราศีนั้นรอราศีนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เฮ้ยมันเหมือนแบบ มีความใจฟูนิดนึงว่ามีคนรอคลิปเราอะ <laughs> เลยแบบอยากรีบทำต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าติดงานติดนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะก็อาจจะคลิปจะมาช้านิดนึงป่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะราศีธนูใครที่ชอบสไตล์การอ่านไพ่แบบนี้นะคะแบบเพื่อนคุยกับเพื่อนนะ ชอบความสบายใจนะถ้าใครที่ชอบความสบายใจก็อย่าลืมกด subscribe ช่องกันไว้นะคะกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งนะคะสามารถกดติดตามโบได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage เองก็ดีใน TikTok เองก็ดีนะคะพิมพ์คำว่าพลิกชีวิตคิดบวก BYBO ก็จะเจอกันถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เรื่องของการงานการเงินโชคลาภเราจะไปที่เรื่องของความรักค่ะซึ่งเราจะลง detail ให้แบบชัดเจนทั้ง3สถานะเลยนะคะสถานะแรกนะคะคือคนโสด2คือคนคุยไม่ชัดเจนและ3คือคนมีคู่ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวฟังไปพร้อมกันอย่าลืมกดถูกใจคลิปวิดีโอคอมเมนต์หัวใจ2ดวงใต้คลิปวิดีโอกันไว้ด้วยนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภกันหน่อยนะคะ การงานการเงินและโชคลาภค่ะของชาวราศีธนูในช่วงก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภของชาวราศีธนูพลังงานไพ่ใบแรกนะคะหลายๆคนไปมูมาเนาะหลายๆคนไปดูดวงหลายๆคนแบบโอ้เสพติดการดูดวงมากเลยนะเลื่อนไปช่องไหนก็เจอเลื่อนไปช่องไหนก็เจอแบบเล่น TikTok เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เจอตัวเองดวงตัวเองนู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปเนาะเหมือนกับว่าตัวของคุณเองกำลัง ทบทวนนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาทางการเงินนะคะหลายๆคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในลักษณะที่ว่าตัวเอง ช่วงนี้ทำไมเก็บเงินไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เก็บเงินไม่อยู่เก็บเงินไม่เก่งมันมีอะไรหรือเปล่าเราต้องวางแผนเรื่องการเงินใหม่หรือเปล่าเรากำลังที่จะตั้งคำถามกับตัวเองหรือเปล่าว่าเราจะต้อง ทำยังไงนะในช่วงต้นปีนี้ให้มันมีแผนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและการงานไปในทิศทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลายๆคนก็อาจจะไปพึ่งพาอาศัยดวงนะพึ่งพาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไปปรึกษาหมอดูอะไรอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะหมายความว่าตัวเองก็อาจจะแบบดูคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่มาดูคลิปนี้นะคะว่าดูเป็นไกด์ดูเป็นอะไรไปก่อนหน้านี้เนาะและทีนี้เรามาดูในช่วงของเดือนนี้กันดีกว่านะคะวันที่1ถึง28ป่ะเดือนนี้มีกี่วัน28ป่ะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะเรื่องของการงานนะคะของชาวราศีธนูเป็นอย่างไร เดือนกุมภาค่ะชาวราศีธนูเรื่องของการงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะพลังงานไพ่ใบแรกนะคะขึ้น4ถ้วยนะคะตามด้วยใบที่2ค่ะ10เหรียญโอ้ผมมองว่าไปในทิศทางที่ดีเลยนะคะชาวราศีธนูแล้วตามด้วย2ถ้วยอีกต่างหากอ่ะอันนี้ต้องบอกแบบนี้นะสำหรับใครก็ตามนะคะที่เป็นคนที่กำลังรองานใหม่ๆอยู่หรือกำลังมองหางานใหม่ๆนะคะมองหาช่องทางใหม่ๆโอกาสทางการเงินใหม่ๆนะคะหรือรองานตกงานหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่จะมีโอกาสที่ดีๆถูกหยิบยื่นมาถามว่ามาจากไหนมาจากคนในครอบครัว นะคะมาจากคนในครอบครัวมาจากคนใกล้ตัวมาจากคนที่เรารักเนี่ยแหละแนะนำหรืออาจจะหมายความว่าอาจจะได้เริ่มวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะในระบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมีแนวโน้มไปในลักษณะที่ว่ามีโอกาสจะได้ทำนะคะครอบครัวเห็นด้วยอะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานประจำนะคะโบมองว่าตัวของคุณเองนะคะอาจจะได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในองค์กรที่ ดูเป็นครอบครัวดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้นรู้จักเดิมที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยอบอุ่นเลยเริ่มงานมานู่นนั่นนี่แต่ว่าช่วงเดือนนี้นะคะช่วงเดือนกุมภาอาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูมีความรู้สึกว่าอบอุ่นจังเลยนะทำงานในที่นี้แล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนในครอบครัวเลยเพื่อนฝูงนะคะคนที่เคยแบบไม่โอเคก็กลับมาโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีเรื่องไม่มีปัญหานะคะในที่ทำงานแต่ใดๆแล้วสำหรับใครที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะหรือใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเองนะคะโบแอบเห็นในลักษณะที่ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้วางแผนทางการเงินกับใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในครอบครัวหรืออาจจะเป็นคนที่มองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ น่าเคารพเหมือนคนในครอบครัวเลยเนาะอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะมีโอกาสที่จะมีหุ้นส่วนเพิ่มมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา support มีโอกาสที่จะมีช่องทางทางการเงินใหม่ๆมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพื่อไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมีคนสนับสนุนนะคะมีคนมาแบ่งเบามีคนมาช่วยเหลือนะมองในลักษณะนี้ไปทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหน่อยนะคะ แต่การงานสอดคล้องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากนะเพราะฉะนั้นโบมองว่าชาวราศีธนูการงานนะคะของคุณนะน่าจะทำให้คุณ มีสถานะทางการเงินที่ดีขึ้นนะคะนะอันไหนขอดูหน่อยว่าช่วง เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะเห็นไหมดูเหมือนกับว่าจะมีคนมา support จริงๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะเงินกับงานไปในทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ ก่อนหน้านี้เหนื่อยงานอ่ะแล้วยังไม่เห็นเงินหรือเหนื่อยแต่ว่ายังมีความรู้สึกว่าอะไรที่มันตอบแทนมายังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเดือนกุมภาพันธ์นี้มันจะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยมีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ ดีแบบดีมากๆเลยนะคะมันเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่า มันเหนื่อยหน่อยแต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะการเหนื่อยของเราอ่ะโบมองว่าน่าจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะมีคนมาคอย support อย่างเงี้ยคือมันดีที่สุดแล้วก็คือมีคนมา support ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเองจะเข้าใจดีว่าการที่ถูก support การที่ถูกแบบ คอยแบบหยิบยื่นโอกาสที่ดีๆนะคะทางการเงินหรือโอกาสทางการงานที่ดีๆอ่ะ มันส่งผลให้ทุกอย่างมัน flow ไปหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องเงินนะเพราะฉะนั้นโบก็มองว่าคุณน่าจะมีโชคลาภทางการเงินที่มาจากการงานนะคะมาจากคนคอย support นะคะอาจจะมีสังคมใหม่ๆก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินในลักษณะที่ว่าอาจจะไปกินไปดื่มไปเจอสังคมใหม่ไปอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองนะแต่ดูเหมือนกับว่ามันแลกมาด้วยสิ่งที่มันได้ connection ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานก็ถือว่าโอเคนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่คำแนะนำดีกว่านะคะย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะชาวราศีธนูเพราะฉะนั้นใครที่ดูในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอะกับหน้าไพ่ใดๆโบแนะนำให้มาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุดนะคะชาวราศีธนูอันไหนขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีธนูเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภนะคะเนี่ยไพ่ขึ้นค่อนข้างดีนะคะโบว่าในช่วงระยะนี้น่าจะเป็นช่วงระยะที่ครอบครัว support คุณดี นะคะหรือคนที่คุณแบบเคารพแบบครอบครัวนะคะจะให้การ support คุณดีนะคะขออย่างเดียวขอให้คุณปล่อยวางขอให้คุณปล่อยวางในเรื่องที่มันเคยผ่านไปแล้วหรืออะไรก็ตามที่คุณเคยทำผิด หรือใครก็ตามที่เคยไม่ผิดคำพูดกับคุณหรือคุณเคยผิดคำพูดกับใครหรือคุณเคยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ตรงตามความต้องการของตัวเองนะคะอย่าไปกดดันตัวเองไพ่แอบบอกแบบนี้ว่าทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณพร้อม support และพร้อมสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำเสมอโดยเฉพาะงานในงานนี้ถ้าเป็นงานที่คุณทำร่วมกับครอบครัวหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณมี plan อะไรร่วมกับครอบครัวในการลงทุนหรือการลงแรงหรืออะไรใดๆก็ตามผลตอบแทนมันออกมาดีเสมอนะคะอย่าไปกดดันตัวเองมากแค่นั้นเองนะประมาณนี้นะคะชาวราศีธนูถ้าใครมีความรู้สึกเอ๊ะใดๆนะคะกับสิ่งที่โบอ่านไพ่ไปเมื่อสักครู่นี้โบแนะนำนะว่าถ้าอยากจะลง detail เพิ่มเติมโบให้คุณดูเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุดเนาะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะชาวราศีธนู move กันไปต่อที่เรื่องราวของความรักกันเลยนะคะความรักค่ะชาวราศีธนูนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่คนโสดก่อน ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีธนูกันหน่อยนะคะว่าก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะชาวราศีธนูเป็นอย่างไรกันบ้างพลังงานไพ่ใบแรกนะคะพลังงานไพ่ใบที่2จ้า โอเคสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะแอบเห็นว่าความรักของชาวราศีธนูไปในทิศทางที่โอเคอยู่นะคะโดยเฉพาะคนโสดเนี่ยโบแอบเห็นว่าคุณน่ะเปิด choice เปิดตัวเลือกเริ่มมีคนหน้าใหม่ๆเข้ามานะคะอันนี้คือก่อนหน้านี้นะเริ่มมี choice มีตัวเลือกเริ่มมีคนหน้าใหม่ๆเข้ามาเป็นคนที่ถูกอกถูกใจนะคะนะครอบครัวก็แบบพยายามแบบเหมือนแบบป้อนนะคะป้อนข้อมูลให้ว่าอยากได้คนแบบนี้นะลูกนะอยากได้อย่างนี้อย่างนี้นะลูกนะลูกสะใภ้แม่ลูกสะใภ้ป้าต้องเป็นแบบนี้ลูกเขยแม่ลูกเขยป้าต้องเป็นแบบนี้เหมือนคุณกำลังแบบกำลังเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะมีโอกาสที่จะแบบได้เลือกในช่วงนี้นะคะทีนี้เรามาดูหน่อยนะคะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ กุมภาพันธ์ค่ะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะจะไปในทิศทางไหนนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะหลายๆคนความรักเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆ return กลับมานะคะบางผู้บางคนมี passion กับคนเก่าๆนะคะหรืออาจจะหมายความว่าถ้าไม่ใช่คนเก่ากลับมาบางคนบอกว่าคุณโบคะไม่ได้อยากได้คนเก่าค่ะอยากได้คนใหม่เนาะไม่อยากได้คนเก่าเนาะไพ่มันก็แอบบอกเขาว่าคุณอาจจะ move นะคะจากคนเก่าได้ยากตรงที่ว่าคุณอาจจะเอาบรรทัดฐานหรือสิ่งที่คนเก่านะคะเคยทำไว้กับคุณนะคะมาเป็นมาตรฐานในการคัดคนใหม่เข้ามาแบบนี้ก็ได้นะคะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเลือกฉันเยอะก็จริงแต่ฉันเลือกไม่ถูกอ่ะยังไม่พร้อมที่จะเอาใครเข้ามาตอนนี้แต่ happy กับการเลือกนะอาจจะมีคนเก่าด้วยคนใหม่ด้วยอยู่ใน list ของคุณก็ได้นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะคะว่าจะมีใครเข้ามานะคะมีคนเข้ามามี passion ทำให้คุณใจฟูแน่ๆแหละนะหรือบางผู้บางคนก็อาจจะมีแบบ feel แบบ friend wish อะไรอย่างเงี้ยมาเนาะ FWB อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะเห็นในความโสดที่ไม่โสดไปดูใน part ของคนคุยไม่ชัดเจนเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะคะนะไหนขอดูพลังงานเพิ่มเติมของคู่กรณีหรือคนที่จะเข้ามาหน่อยคนคนนี้อาจจะมี energy เป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภกันย์มังกรความเป็นธาตุดินหนักมากเลยคุณนะธนูคุณรู้จักกับคนที่เกิดธาตุดินกันหรือเปล่าเนี่ยพวกราศีพฤษภกันย์มังกรเนี่ยเกิดวันจันทร์พฤหัสเนี่ยหรือคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกเนี่ยนะมาแอบไปเห็นหนักๆเลยนะมีมิถุนด้วยนะ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือหนึ่ง คนที่เข้ามาถ้าสมมุติว่าคุณคุยแล้วคุณมีความรู้สึกดีรู้สึกโอเคนะคะ โบเชื่อว่าคนที่เข้ามาณตอนนี้เขาจะไม่ได้ให้แค่ความรู้สึกดีรู้สึกโอเค <coughs> แต่ว่าเขาจะเข้ามาเติมเต็มอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณเช่นถ้าสมมุติว่าคุณ มีปัญหาเรื่องงานเหมือนคนคนนี้จะเข้ามาเพื่อ support เกี่ยวกับเรื่องของการงานและทำให้คุณมีความรู้สึก เหมือนแบบเป็นมีเป้าหมายในชีวิตร่วมกันมีเป้าหมายในชีวิตคล้ายกันอะไรแบบเนี้ย นะคะมันจะทำให้คุณรู้สึก หรืออีกกรณีนึงนั่นหมายความว่าคนคนนี้เหมือนเขาเข้ามาแล้วทำให้คุณแบบมี passion ในการใช้ชีวิตอะ ทำให้เหมือนคุณวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตหรือเขาอาจจะเข้ามาเพื่อเป็นไอดอลคุณเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตแบบนี้ก็เป็นไปได้ซึ่งโมมองว่าน่าจะเป็น energy ดีๆและเป็นพลังงานที่ดีๆนะสำหรับชาวราศีธนูนะสำหรับคนโสดนะเพราะฉะนั้นคุณลองสังเกตดูว่ามีคนที่อยู่ในลักษณะนี้เข้ามาไหมแต่ติดตรงที่ว่าคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่รักตัวเอง นะคะเป็นคนที่รักตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเองและบางผู้บางคนเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วด้วย นะคะและใครที่เข้ามาในช่วงนี้ก็สแกนให้ดีๆสกรีนให้ดีๆระวังคนที่เข้ามาในลักษณะของคนที่เขายังไม่ได้ตัดขาด 100% กับคนเก่าๆแค่นั้นเองนะทีนี้เรามาดูไพ่แนะนำสำหรับคนโสดกันหน่อยไหม คนโสดราศีธนูค่ะไพ่จะแนะนำอย่างไรคะ คนโสดราศีธนูค่ะไพ่อยากแนะนำอะไรคะคนโสดราศีธนูไพ่อยากแนะนำอะไรคะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ7ไม้เท้าพลังงานไพ่ใบที่2นะคะควีนเหรียญพลังงานไพ่ใบที่3นะคะนะอ่ะความสัมพันธ์ในครั้งนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังเลยนะคะสำหรับคนโสดนะการเลือกคุณมีโอกาสเลือกแล้วเลือกให้ดีนะอย่าไปเลือกคนที่เขามีเจ้าของนะอย่าไปเลือกอย่าไป ไปเลือกคน โบรู้แหละว่าเนาะราศีธนูคุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจไวนะคะตัดสินใจไวทำอะไรว่องไวเพราะฉะนั้น ความรู้สึกอะ มันอาจจะนำเหตุผลอันนี้เข้าใจแต่ว่าเมื่อคนที่เข้ามาในชีวิตเราอะ เขาเปิดว่าอยากเป็นช้อยในตัวเลือกเราในชีวิตเรา ให้มาเป็นตัวเลือกเราจริงๆอย่าเพิ่งรีบดึงเข้ามาในชีวิตตอนนี้ถ้าหลายๆอย่างมันไม่ชัดเจนโอเคไหมไพ่มันแอบบอกแบบนี้เพราะฉะนั้น ใช้เวลาช่วงนี้ในการเลือกให้ดีที่สุดนะคะชาวราศีธนูคนโสดเนาะก็ขอให้เจอคนที่ดีที่ตรงใช้ตรงใจนะจ๊ะไปดูใน part ของคนคุยไม่ชัดเจนเพิ่มเติมด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะฟังในส่วนนี้แล้วนะมีความรู้สึกเอ๊ะใดๆนะคะก็สามารถเข้ามาลง detail ในส่วนของการเปิดไพ่เพิ่มเติมได้นะคะมาดูเป็นดวงของคุณเองได้นะคะโดยการเอาวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะและคู่กรณีของคุณถ้ามีนะมาดูกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะอันไหนขอดูพลังงานของคนคุยไม่ชัดเจนหน่อยนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนาะขอดูสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ คนคุยไม่ชัดเจนค่ะชาวราศีธนูนะ คนคุยไม่ชัดเจนค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้พลังงานไพ่ใบแรกนะคะพลังงานไพ่ใบที่2นะคะ เป็น The World ปิดหน่อยมันโป๊ะนะ The World นะคะแล้วก็ตามด้วย Wheel of Fortune อ่ะ ไม่มีอะไรมากคนเก่ากลับมา คนเก่ากลับมาขอโทษ หรือเราอาจจะไปขอโทษ คนที่ เขาแอบแบบ accident นะชั่วขณะออกไปจากชีวิตเรา <laughs> นะว่าแอบเห็นแบบนี้ก็มันเห็นแบบนี้จริงๆอะนะหลายๆคนในที่นี้คุณอะมีความรู้สึกว่าอยากควบคุมนะคะอยากควบคุมความสัมพันธ์ควบคุม control ความสัมพันธ์จนทำให้เกิดความผิดพลาด นะคะเพราะอะไรเพราะคุณอาจจะไปดิวกับคนที่เขาแบบเฮ้ยเขาก็มีตัวเลือกอะแล้วเขาก็สวยด้วยแล้วเขาก็หล่อด้วยแล้วเขาก็ไม่ธรรมดาด้วยอย่างเงี้ยนะมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้ามัวมีอีโก้อยู่ถ้ามัวแบบไม่พูดถ้ามัวแบบไม่แคร์ไม่สนใจอ่ะ มันจะไม่ได้นะคนเนี้ยนะบางโบแอบเห็นว่ามันมีการแบบวนกลับมาในช่วงก่อนหน้าเนี้ยวนกลับไปคุยวนกลับไปสื่อสารวนกลับไปมีความสัมพันธ์วนกลับไปขอโทษนะคะนะอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ที่เป็นฝ่ายวนกลับมานะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีธนูเป็นอย่างไรโบย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้ทุกคนมันเป็นดวงรวมค่ะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีธนูเองก็ดี หรือเป็นชาวราศีธนูเองก็ดีนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้เนาะเพราะดวงมันเป็นดวงรวมนะที่สำคัญเลยนะใครที่มีความรู้สึกว่าอยากจะดูเป็นการส่วนตัวมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอ๊ะคุณโบมันเอ๊ะมากมันจืดมันเอ๊ะมัน อยากลง detail เพิ่มเติมในส่วนของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่กรณีเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวโดยการ add ไลน์ ID ที่อยู่โปรไฟล์และใต้คลิปวิดีโอมานะคะ อ่ะเรามาดูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์กันหน่อยนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนนะคะแอบเห็นค่ะว่าตัวของคุณเองอะค่ะด้วยความที่คุณคิดถึงเขามาก คุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ แต่ถามว่าคุณ take action อะไรใดๆไหมคุณพยายามทำอะไรไหมก็ยังไม่พร้อมที่จะพยายาม แอบส่องแอบมองค่ะรอดูสถานการณ์ว่าคุณบางคนเนาะเงียบไปหรืออะไรไปใดๆก็ตามนะคะบางคนอาจส่งข้อความไปแล้วข้อความหนึ่งข้อความที่2ก็แล้วข้อความที่3ก็แล้วอ่ะเขาไม่ตอบไม่อะไรใดๆคุณก็ปล่อยบางผู้บางคนไม่ได้คุยกันมาประมาณ2วัน2อาทิตย์แล้ว นะคะหรือบางคนเนี่ยแค่2ชั่วโมงก็จะตุยเย่แล้ว <laughs> ไม่ไหวนะแอบเห็นในลักษณะที่ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณน่ะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ อยากขอโทษเขาจริงๆอยากสารภาพอยากพูดอยากบอกว่า มันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อยาก deep talk กับความสัมพันธ์นี้แต่ติดตรงที่ว่าตัวของคุณเองอ่ะอาจจะมีการ keep look keep form ไว้อยู่แบบนี้หรือเปล่าแต่โบเชื่อว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณเจอคนที่ดีสำหรับคุณแล้วนะคะแต่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเลือกได้อยู่แต่ไอ้ความที่คุณคิดว่าเลือกได้อยู่อ่ะบางครั้งบางทีอ่ะ คุณอาจจะพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปก็ได้เนาะโบว่าชาวราศีธนูอ่ะมันมีคนที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณแหละแต่เหมือนกับว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่พร้อมที่จะคอมมิตกับคนคนนี้หรือเปล่านะคะนะแล้วก็เหมือนแบบก็ไม่แคร์ไปอะไรใดๆไปแต่ก็คิดถึงเขาเอาเขาออกจากหัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทีนี้เลยลองดูพลังงานของคู่กรณีหน่อยนะจ๊ะ ขอดูพลังงานของคู่กรณีของคุณหน่อยนะคะว่าคนคนนี้เขาคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับชาวราศีธนูอย่างไร โอ้พลังงานไพ่ The Lover ขึ้นมาเลยนะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนตุลกุมได้นะคะราศีเมษสิงห์ธนูได้นะคะ หนักๆไปที่ธาตุลมเนาะมิถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนูมีความเป็นราศีกันราศีพิจิกเพิ่มเติมมีราศีเมษหนักๆเนาะ อ่ะตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะอาจจะติดเลข2เยอะๆนะคะเลข5เลข6เยอะๆเช่นคนที่เกิดวันที่2วันที่5วันที่6 12 15 16นะคะ20 21 22 23 24 25 26 27 28 29นะคะเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลข2เลข5เลข6เยอะๆซึ่งมันเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งเพศตรงข้ามแล้วก็เพศเดียวกันซึ่งไม่แปลกค่ะว่าถ้าคนคนนี้เขาจะเป็นเพศเดียวกันกับคุณก็ได้หรือเป็นเพื่อนต่างเพศก็ได้หรืออีกนัยยะหรือกรณีหนึ่งคนคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีทางลักทางเลือกมีช้อยมีตัวเลือกอยู่แล้วแต่ติดตรงที่ว่าคุณเองนั่นแหละที่ ไม่ชัดเจนกับเขา เขาก็เลยไม่ชัดเจนกับคุณ ทำอะไรก็ตามที่คุณชัดเจนกับเขา คนคนนี้เขาจะชัดเจนกับคุณนะคะ อันนี้คือเป็น feel นี้จริงๆ เขามองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งเปิดเผยและพูดถึงความชัดเจนแบบตรงไปตรงมาให้กัน ให้รับรู้กันนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันไหม ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าไพ่มันขึ้นมาดี บอกได้แค่นี้นะ ใครที่ไม่ได้เจอกันมีโอกาสที่จะได้เจอกัน ใครที่ไม่ได้คุยกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราว ใครที่ไม่เคยพูดหรือบอกความในใจมีโอกาสที่จะได้พูดได้บอกความในใจในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะนะเป็นพลังงานประมาณนี้ไปทีนี้ไหนเรามาดูไพ่แนะนำกันหน่อยย้ำนะคะนะทุกคน <laughs> คลิปนี้มันเป็นดวงรวมนะ มันไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันไว้ด้วยนะคะนะ ก็ประมาณนี้แหละเอาคร่าวๆแล้วกันนะ มันเป็นความรักที่ต่างคนต่างก็รู้แหละว่า มันก็โอเคกันแหละถ้าคนมันใช่เดี๋ยวมันก็กลับมาในเวลาที่เหมาะสมเองเนี่ยต่างคนต่างคิดแบบนี้ ซึ่งมันก็จะกินเวลาไปไงมันก็จะกินเวลาไปไงตัดสินใจได้ตัดสินใจเลยค่ะ อยากชัดเจนกับเขาก็พูดไปเลยค่ะไพ่มันแอบสนับสนุนอยู่ ต่อให้มันเป็น energy หรือมันเป็นความเป็นมันมีความเป็น karmic กรรมเบาๆนะคะอยู่ในความสัมพันธ์แต่ว่าไพ่ก็แอบเชียร์ว่าถ้าคนนี้เป็นคนที่ตรง type ตรงใจตรงสเปคนะคะ อย่างน้อยๆพูดออกไปบอกออกไปจะคบกันได้นานหรือคบกันระยะสั้นอย่าไปคิดเยอะคิดมากเพราะคนคนนี้ยังไงก็อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณอยู่ดีนะคะไพ่แอบบอกในลักษณะนี้นะยังไงก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นดวงในครั้งนี้มันเป็นดวงรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งใครที่มีความรู้สึกว่าอยากลง detail เพิ่มเติมก็ add ไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมากันนะคะนะค่าดูนะทุกคนมันเริ่มต้นที่ 199 นะคะนะแบบ1คำถาม แต่ถ้าเกิดว่าดูแบบไม่จำกัดคำถามจะอยู่ที่ 399 นะคะ ตามตารางคิว แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้สึกว่าคุณโบคะรอคิวไม่ได้ค่ะ อยากดูภายในวันนะคะก็สามารถลงเป็นเคสด่วนแบบโทรคุยหรือ Video Call จะอยู่ที่ 599 นะคะนะไปเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่สถานะความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีธนูค่ะ ขอดูสถานการณ์ก่อนหน้านี้ผ่านหน้าไพ่ก่อนนะคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้ชาวราศีธนูค่ะ พลังงานไพ่ใบแรกไพ่ใบที่2นะคะ8ดาบ10ดาบนะคะ8ไม้เท้า10ดาบ1ถ้วย คุณทั้งคู่รักกัน แต่ดูเหมือนกับว่าอุปสรรคในความสัมพันธ์น่าจะเป็นเรื่องผู้ใหญ่หรือเปล่า ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะมีความรู้สึกว่าใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้ชัดเจนตรงไปตรงมาในความสัมพันธ์จนทำให้ใครคนใดคนหนึ่งมีความรู้สึกอึดอัดอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้รักกันนะแต่ไปไม่ได้รักกันนะแต่ต่อไม่ได้รักกันนะแต่ต่อไม่ติดมันเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าคุณทั้งคู่จะไปด้วยกันไม่ได้แต่แค่มันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างบางประการที่ทำให้ความสัมพันธ์มันอึดอัดนะมันอยู่ในสถานการณ์นี้แค่นั้นเองนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์กันหน่อยนะคะย้ำนะคะทุกคนว่าดวงในครั้งนี้มันเป็นดวงรวมนะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีธนูหรือเป็นชาวราศีธนูเข้ามารับชมรับฟังเองก็ดีนะคะอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังกันนะคะเพราะดวงในครั้งนี้มันเป็นดวงรวมอยากให้เป็นดวงของคุณเองโบก็แนะนำให้คุณนะคะเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวโดยการเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาเช็คกันเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุดนะคะเราจะได้รู้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันแบบไหนและความสัมพันธ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรในช่วงไตรมาสนี้แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรรวมทั้งเขามี detail อะไรนะคะที่ปิดบังคุณหรือเปล่าเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณหรือเปล่าหรือภายในใจเขานะคะมันมีอะไรที่ ต้องการจากคุณหรือเปล่านะคะรู้เขารู้เรายังไงก็ดีที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์เนาะอย่าปล่อยไปนานค่ะปล่อยไปนานแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาใหญ่เนาะอ่ะในส่วนนี้นะคะนะไพ่แอบบอกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะโบแอบเห็นว่าคุณกับเขายังมี passion ร่วมกันอยู่ยังมีความรักความรู้สึกดีๆร่วมกันอยู่แต่มีใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้นะคะใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์พอสมควรบางผู้บางคนอยู่ด้วยกันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแยกบ้านแยกบ้านเพราะอะไรไม่ได้ดั่งใจบางผู้บางคนมีการคุยกันดีๆสักพักหนึ่งเอ้าทะเลาะกันอีกแล้วอ่ะจะผิดคิดลบหึงหวงบางผู้บางคนนะคะหายไปสักพักหนึ่งแล้วกลับมาแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดทำร้ายจิตใจกันอีกแล้วทั้งๆที่คนสองคนก็รักกันดี นะมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้ทีนี้ไหนขอดูพลังงานก่อนนะพลังงานของชาวราศีธนูที่เป็นคู่กรณีหน่อยคู่กรณีของชาวราศีธนูขออภัยค่ะพูดผิดพูดถูกอะหมาเห่าอะ อ่ะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะคู่กรณีของคุณคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงเสียงข้างนอกบ้านมันเข้ามาไงยังไม่ได้ปิดประตู อ่ะ คู่กรณีของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกได้นะคะราศีกุมได้นะคะ มีความเป็นพฤษภกันมังกรได้เช่นเดียวกันอ่ะมีนกรกฎพิจิก <coughs> กุมนะคะตุลพฤษภกันแล้วก็มังกรตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะอาจจะติดเลข4เยอะๆเลข6เยอะๆแล้วก็เลข8เยอะๆเช่นคนที่เกิดวันที่4วันที่6วันที่8 14 16 18 24 26และ28เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลข4เลข6เลข8เยอะๆคนคนนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะติดเครียดติดซีเรียสหรือมีความจริงจังในชีวิตนะคะสิ่งที่เขามองเห็นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะณตอนนี้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะคู่กรณีของคุณยังแอบส่องแอบมองคุณอยู่ยังให้ความสำคัญกับคุณอยู่แต่มีความรู้สึกว่าเบื่อกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเช่นถ้าคุณกับเขานะคะทะเลาะกันบ่อยๆเขาก็เบื่อในจุดๆนั้นแหละที่ว่ามันทะเลาะกันบ่อยเกินไป แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นสำคัญในความสัมพันธ์อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านการเงินก็เป็นไปได้ ครอบครัวของเขา ครอบครัวของคุณ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของกระเป๋าเงินกระเป๋าทองคุณและเขาหรือเปล่า มันเลยทำให้คุณและเขานะคะ มีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแบบนี้หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นอันนี้คนสองคนจะรู้กันดีนะ คนสองคนจะรู้กันดี คนนอกจะไม่รู้นะ แต่ว่าใดๆแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณนะคะ ยังอยู่ในใจเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเรื่องในลักษณะนี้นะ เปิดใจคุยกันได้นะ แต่ก็เราก็ต้องมาขอไพ่คำแนะนำนิดนึงเนาะ ไหนยังอยากรู้เหมือนกันว่าไพ่จะแนะนำอะไรนะคะชาวราศีธนู ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีธนูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ พลังงานเดอะฟูลขึ้นนะคะเนี่ยหลายๆคนในที่นี้โบแอบเห็นนะคะว่าคุณน่ะแอบไปปรึกษาคนอื่นหรือเปล่า คุณแอบเอาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณรักเนี่ยไปปรึกษาคนอื่นหรือเปล่า หรือแล้วได้คำปรึกษาที่มันไม่โอเคมา มันเลยทำให้คุณรู้สึกลังเลนะคะ เช่นถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหากับยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้คือยกตัวอย่างเช่น คุณน่ะมีปัญหากับเขาเพราะคนที่บ้านเรื่องของการหยิบยืมเงินนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย เหมือนคุณก็เอาปัญหาที่คุณเจอกับเขาหรือคุณทะเลาะกันกับเขามาคุยกับคนที่บ้านอะไรเงี้ย เรื่องเงินเรื่องทองอะไรเงี้ย มันเลยทำให้มันลามไปใหญ่เลยอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะไพ่มันก็เลยแอบบอกว่าถ้าณช่วงนี้มันเจอปัญหาใหญ่ๆนะคะ แนะนำให้อยู่กับตัวเองแล้วก็ทบทวนให้ดีๆว่าสิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เราสื่อสารไปมันทำให้เกิดปัญหาใหญ่ในลักษณะนี้ขึ้นมาหรือเปล่า เพราะว่าดูเหมือนกับว่าแฟนเราหรือคนที่อยู่ในชีวิตเขาเขายังรักเราอยู่นะเขายังไม่ได้อยากที่จะ move on ไปไหน แต่ติดตรงที่ว่าเขาเบื่อกับปัญหาเดิมๆ อาจจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ทางการเงินนะคะ เรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการจับผิดคิดลบอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่การจับผิดในลักษณะของเรื่องชู้สาวอะไรเสมอไปหรอกนะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่หน้าไพ่บอก เพราะฉะนั้นใครที่ฟังในส่วนนี้และมีความรู้สึกเอ๊ะใดๆ อยากจะเข้ามาดูเป็นการส่วนตัวก็แนะนำให้แอดไลน์ ID ที่อยู่โปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอมาดูกันเป็นการส่วนตัวนะคะ ค่าดูเริ่มต้นที่ 199 ใน 1 คำถามดูแบบไม่จำกัดคำถามนะคะ ลง detail ได้ชัดมากจะอยู่ที่ 399 และใครที่มีความรู้สึกว่ารอคิวไม่ได้ค่ะ อยากดูแบบเคสด่วนโทรคุยหรือ Video Call จะอยู่ที่ 599 แบบไม่จำกัดคำถามนะคะ โอนปุ๊บจะได้คิวภายใน 2-3 ชั่วโมง ให้เวลาโบทำงานให้เวลาโบเตรียมตัวนิดนึงเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ในการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนู และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ